ในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะช่วง 5 ปีที่ผ่านมาค่ะ ถ้าดู part ที่เป็นตัว ภาครัฐนะคะ เขาก็เริ่มจะเอาตัวดิจิตอลมาช่วยในการทำธุรกรรม ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว Back Office เอง หรือว่าส่วนของการให้บริการประชาชน ผ่านตัว e-service แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชนเนี่ยมีความคุ้นชินกับการทำดิจิตอลมากขึ้น เริ่มที่อยากจะทำธุรกรรมเอง อยากจะติดตามมอนิเตอร์อะไรเอง เพราะนั้นคือมันจึงเกิดว่า Data ของแต่ละหน่วยงานในส่วนของภาครัฐนะคะมันจะมีปริมาณมากขึ้น ภาครัฐเขาก็เลยเริ่มให้ความสำคัญ มีในส่วนของการบริหารจัดการมากขึ้นนะคะ ให้ความสำคัญกับคุณภาพ ส่วนของความน่าเชื่อถือ ความทันสมัย แต่ว่าของ BeTime เองเนี่ยเราไม่ได้สนใจแค่เฉพาะตัว Data เรามองว่าเราต้องการที่จะเอาตัวเทคโนโลยีมาผนวกกับตัว Data เพื่อให้เกิดเป็น Innovation นะคะ ซึ่งตัวเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัว Big Data เอง AI เอง หรือว่าผนวกกับพวก Data Modeling ต่างๆ เพื่อให้เกิด Insight จริง ๆ ของหน่วยงาน แล้วก็เอาไปใช้ให้เกิด Impact กับกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ บริษัท BeTime Solutions นะคะ เราเปิดมาแล้วประมาณ 2 ทศวรรษก็คือ 20 ปีนะคะ เป้าหมายแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยคือเราตั้งเป้าว่าเราจะเอาตัวข้อมูลนะคะมาเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน โดยปัจจุบันเนี่ยโซลูชันของทาง BeTime เนี่ยประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือการทำตัว Digital Transformation นะคะ ก็คือการเอาดิจิทัลไปช่วยในการปรับเปลี่ยนองค์กรนะคะ ให้เป็นองค์กรที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนที่ 2 ก็คือ part ที่เป็นตัวการเอาข้อมูลนะคะ ไปช่วยในการบริหารจัดการรวมถึงการวิเคราะห์ตัดสินใจต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราครอบคลุมตั้งแต่การทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐนะคะ แล้วก็ทำ end to end data management เลย จนถึงการ analytics การ forecast ต่างๆ
ซึ่งในส่วนของบริการด้านข้อมูลเนี่ยครับสิ่งที่ BeTime เราให้ความสำคัญเนี่ยก็คือตัว 6V ของ Data ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Volume Velocity นะครับ Variety Veracity Reliability หรือตัวสิ่งสำคัญก็คือตัว Value ฉะนั้นตัวบริการและโซลูชันของทาง BeTime เราเนี่ยครับเราก็จะมีบริการในส่วนที่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการแบบ end to end ของเรื่องข้อมูลทำยังไงให้ข้อมูลเนี่ยมีคุณภาพพร้อมนำไปใช้งาน มีการกำกับควบคุมธรรมาภิบาลที่ดี ซึ่งสอดคล้องกับตัว 5V แรก และส่วน V สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือตัว V value ทำอย่างไรที่จะเอาเทคโนโลยีทางการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ว่าจะ Machine Learning AI Analytics หรือว่าแบบจำลองข้อมูลต่างๆ Generative AI นะครับ มาใช้กับข้อมูลเนี่ยเพื่อให้องค์กรเนี่ยสามารถนำข้อมูลเนี่ยไปใช้เกิดประโยชน์ตอบโจทย์ภารกิจตอบโจทย์ challenge ของหน่วยงานได้ และนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ BeTime มักจะทำเสมอๆในทุกหน่วยงานแล้วเราต้องให้แน่ใจเสมอก็คือทำอย่างไรให้บริการหรือโซลูชันที่เราไปทำให้ลูกค้าเราเนี่ยครับเกิดการใช้งานขึ้นจริงครับ
ถ้าในส่วนของ BeTime นะคะที่เกี่ยวข้องแบบในงานสัมมนาเชิงวิชาการครั้งนี้นะคะ เรามีด้วยกันอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือเราจะไปร่วมในงานสัมมนา ในหัวข้อช่วงตอนบ่ายนะคะ หัวข้อเรื่องการเอาข้อมูลไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การปฏิบัติงาน แล้วก็การให้บริการประชาชน แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยคือเราจะเอาผลงานของ BeTime ที่เราทำกับหน่วยงานภาครัฐหลาย ๆ หน่วยนะคะ เอามาแสดงด้วย แล้วก็เราสามารถสอบถามเพิ่มเติมตรงนั้นได้เลยนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะก็คือเอาตัว Open Data เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับ Economic Model นะคะ เพื่อดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทั้งมหภาคปัจจุลภาค ในการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาครัฐเป็นยังไงบ้าง หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการเอาตัวข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Spatial Data รวมกับพวก GIS Analytics หรือรวมกับตัว Agriculture Model นะคะ เพื่อให้คำแนะนำกับเกษตรกรว่าควรจะเพาะปลูกอะไรในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้ได้รายได้ หรือว่าได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้ AI Computer Vision มาช่วยลดเวลาในการทำงานในเรื่องของการตรวจจับค้นหาภาพข้อมูลภาพโดยเฉพาะนะครับหรือว่าตัวอย่างของการที่เราเอาตัว AI Analytics เนี่ยครับมาจับกับตัวข้อมูลธุรกรรมพฤติกรรมเนี่ยครับเพื่อตรวจจับเนี่ยแล้วก็หาพฤติกรรมเนี่ยที่มันมีความเข้าข่ายอาจจะโกงหรือว่าผิดปกตินะครับแล้วก็มีตัวอย่างของงาน AI ด้านภาษาครับที่เราเอาไปใช้กับข้อมูลและก็ข้อความเนี่ยเพื่อเอามาทำให้เกิดกระบวนการอัตโนมัติในการให้บริการประชาชนเนี่ยมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือตอนนี้กำลังพูดถึงเยอะๆก็คือตัว generative AI เราก็จะเห็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเรามีการเอา generative AI เนี่ยมาใช้กับข้อมูลการให้บริการเนี่ยเพื่อเอาไปพัฒนาเรื่องการให้บริการประชาชนเป็นคู่มือประชาชน แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปเลยคือ เราจะเอาข้อมูลมาบวกกับตัวเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่สามารถเห็นว่าหน่วยงานเนี่ยมี insight อะไรบ้าง Impact กับใครบ้าง เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองนะคะ หรือหน่วยงานเอกชนที่อยากมาดูว่าแนวทางหรือว่าทิศทางของทางภาครัฐ ในการเอา Open Data มาใช้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ควรจะเข้ามาฟัง แล้วมาพบกันให้ได้นะคะ
ในงาน NECTEC-ACE 2023 วันที่ 12 กันยายนนะครับ
ค่ะ